กูอยากกินลังมิ้นอ่ะ
ลังวินอะไร
ปอกมะม่วง
น้องแก้มใสปอกมะม่วงเหรอ
พาไปดูหน่อย
มะม่วงอะไรคะ
มะม่วง
มะม่วงอะไร
เปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยวหรือมะม่วงมัน
ฟ้าลั่น
มะม่วงอะไรเอ่ย
น้อยเอากิ่งออกไปหมดมันจะได้
ฟ้าลั่นเหรอไหนดูฟ้าลั่นสิ นี่ไง
ไม่ทันทำอะไรเลยแตกแหละ
แตกแล้ว
ฟ้าลั่น
ของน้องแก้มแตกไหม
ได้หินฝนแล้วก็จะลั่นลูกเดียวอะแตก
ไม่รู้ว่าแตกไหม
แตกไหม
ลูกเดียว
แกะให้หน่อย ทำยังไง
มะม่วงฟ้าลั่นปอกปุ๊บมันต้องแตกเลยใช่ไหม
ใช่ เป็นอะไรเขาเรียกฟ้าลั่น
ไหนอยากลอง
ปุ๊บแตกปั๊บเลย
ก็ลูดลงไป
ใจไม่ได้
อ่ะหนูปอกให้มันแตกสิ แตกไหม
<laughs>
บอกยังไงบอกให้มันแตก
แตกไหม
เอ๊ะอันนี้มันอันนี้อะไรนะ
โอ้ ยหนูไม่บีเลย
โอ้
แม่นี่
ย่านมีดบาดมือเนาะ น้องแก้ม
ยาง ยางมันเยอะ
เอ้ยยางเต็มเลย
เขาเรียกมีดบาดใช่ไหม
หาออกมาก็เห็นยางแล้วเนี่ย
เหรอ
เออผ่าออกมาเห็นยางเลยเหรอมาเดี๋ยวย่าปอกให้ดูก่อน
หาย่าปอกให้ดูเลย
อ่า
อ่าหาย่าด้วยย่าย่าปอกให้ดู
หนูจับ หนูจับให้ ให้แน่นนะ
จะปอกแล้วมันจะแตกไหม
ลูกปอกได้ใหญ่
อ่ะลูกนี้ไม่แตก
<laughs> ไม่แตก
เอาก็หนูจับดีๆ
อืมใช่เลย
เอออันนี้มันแตกขาต้นแล้วไม่ทันได้ปอกแล้ว
อ่ามันล้นมา
มันต้องเอาลูกที่มันแก่จัดใช่ไหมมันจะแตก
ล้น มัน
แล้วแล้วมันมันหรือยังล่ะแม่หรือว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกันแม่ก็ยังไม่ได้ลอง
ใช่ไหม
ยังยังไม่
อันนี้มันไม่ค่อยคม
ยัง มีหมาด้วย แต่
มีหมาน้อยด้วยนะ
หมาน้อยสองตัวแล้วก็หมาคุณแม่อีกหนึ่งตัว มีสีขาวกับสีดำ
เอาไม่ถ่ายแม่อะ
ฮะ
ก็
ขายไปแล้ว
ให้ย่าเข้ากล้องด้วยนะ
อืม อืม
เออให้ย่าเข้ากล้องด้วยเหมือนพ่อแจ็คไหมหน้า
<laughs>
พ่อแจ็คน้อยนะ
หน้าอย่างกับผู้ชายอะแม่
<laughs>
ไปเก็บไปไหลได้สามแม่ไหมไม่ใส่หมวกก็แล้วก็มาแต่ก็เศร้าแล้วใส่ ทุกวันนี้
หืม
เก็บผักบุ้งเนี่ย
ดูฉีดได้เยอะเลย
ไหน
เปลือก
อ๋อเปลือกได้เยอะเลยใช่ไหม
เนาะ
แล้วก็ล้าง
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ปอกเสร็จแล้วก็ต้องไปล้างก่อนเนาะ
ล้างก่อนล้างเอายางออกก่อนหนูไม่ต้องปอก
ไหน
น้ำมัน
แล้วลูก
โอ้ยางมันจะเปื้อนลูก
พอพอก่อน ยางมันจะเปื้อนหนู
ยางมันจะเปื้อน
หน้ายางเต็มเลย
เออให้ย่ายืมนี่ก่อนอันนี้มันคมหน่อย
อันนี้คือมะม่วงอะไร
มะม่วง
ฮะมะม่วงอะไรเอ่ย
ไม่รู้
มะม่วงฟ้าลั่น
ฟ้าลั่นจ้ะ
รู้จักไหม
ไม่รู้
ฟ้าลั่นยังไงปอกมันจะแตก โบ๊ะเลยใช่ไหม แตกไหม
บางครั้งก็ไม่แตก
ไอ้นั่นมันหล่นมาจากบนยอดเนาะที่มันแตกกันเนาะหนูเนาะ สามลูก ข้าวกระตองสองลูก
ปอกได้ไหม
อะไร
อย่างแน่นเลย
แข็งแน่นเลยเหรอ
ไหลออกจากนอกกระต่องมาเลยคุณซันดี้
หม้ออะ กี่โมง
อ่าหนูจะปอกนะ
หนูปอกได้ไหม
หัดปอก
หนูปอกเป็นไหม
หัดปอกหัวสั่นหัวคอน
ค่อยเป็น แม่จะตัด
ฮะ
สองมีดมันไม่คมมันมันตื้นนี่นั่นนี่ลึกกว่า
หนูปอกเป็นไหม
บอกเข้าเนื้อเลย
<laughs> แล้ว
เท่าเนื้อเลยนะ
เนี่ยเนื้อ
มันมียางด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันมียาง
เนี่ยโดนยัง
อืมเปรี้ยวอยู่
ฟ้าลั่นจริงๆยังเปรี้ยวอยู่นะมันมันเกสรมันใกล้
<laughs>
ของเปรี้ยวแล้ว มันเขาเขาเลยอย่างนั้น
เกสรใกล้
มันพัดลมพัดไปพัดมาก็
ไม่วีสับไว้นะแล้วพ่อก็อันนี้นะ
มากินกัน ยำเหรอ
พ่อก็มาจ้ะแม่แล้วพ่อก็มาไอ้นี่เด้อมาห่อให้หน่อยเด้อ
อันนี้ยำอะไรอ่ะยำมะม่วงเหรอ
จ้ะ
เย้ ยำมะม่วง
เออหอมจะดูโน่น
เหรอหนูจะยำมะม่วงเหรอ
ยำมะม่วงฟ้าลั่น
เขาใส่หอมด้วยไหม
ใส่แม่แต่ทีนี้ว่าหนูก็ไม่กินหรอกหอมนะ
<laughs>
หนูก็จะใส่แต่ พริกแห้ง
เออ
อันเนี้ยตัดเข้าเนื้อเลย
น้ำตาล น้ำปลา ปลาร้า
รสชีได้เยอะเลย
ไม่กินไหมปลาร้านะ
เออไม่กินมานานแล้ว
ไหนหนูปอกได้ยังเนี่ย
ไอไม่หยุด
ฮะ
ไม่กิน
เต็มเลย
ไหนปอกได้ยัง
อืม
<laughs>
<laughs>
โอ้ยอันนั้นเริ่ม จะเข้าแกนแล้วนะ
อ๋อมันยังไม่เก่
โอ้โห ระวังมือด้วยนะ
โอ้แรงแม่ตักน้ำลูก ตอนนั้นพระป่ายังไม่มาเลย
ปอกได้ไหม
เขาสอบพระ
เด็กๆเอ้ยพ่อ
เขาสอบพระป่าเสร็จแม่
อร่อยไหมล่ะ
อะไร
นี่ดูพี่แก้มอ่ะ
เรากินคุกกี้อยู่
รถไม่ฟังเสียงแล้วสะองสะอมหิ้วน้ำไปรถ
มันเก้า
เปิดสักกะลอน
แก้มปอกมะม่วง
เลยแล้ว
จากหน้าบ้านก็หิ้วไปรถทีละกับถังน้อยอ่ะ ฝนตกมาวัดเปียกแล้ว
อันนี้มันดึงออกยาก
ก่อนที่ฝนจะตกร้อนไหมแม่
เดี๋ยวไปล้างใหม่
เออร้อนแล้วแม่
เดี๋ยวไปล้าง
เสื้อเปื้อน
ก็หิ้วน้ำรถ
ใหม่ใช่ไหม
หมดเลย
เช้าเลย
ร้อน
เสื้อ
เสื้อ
แล้วก็เอา
หนูเปื้อน
เปื้อน
ใบตอง
ยาง
น้ำมันไม่ไหล
กล้วย
หนูจะเปื้อนมะม่วงไหมเนี่ย
หรือแม่ไม่ลากสายยาง
แต่
มะม่วง
ไป
ก่อนแต่ก่อนป้าปะลากไม่ได้เพราะว่า
ยางมะม่วงจะเปื้อนเสื้อไหมเนี่ย
เปื้อนกางเกง
รถคนอื่นเขาจะเหยียบใส่ยาง
เออ
เปื้อนกางเกงแล้วเนี่ย
แม่ก็
ชุด
อัน
เลย
สวยมอมหมดแล้ว
นี้ชุดใหม่ นอกสีมีแต่ดิน
เลยไปเอานั่นมาไปไปตัดใบตองกล้วยมาล้อมที่นี่กลางวันมันก็แดดไม่สองถิ่นก็รถได้
อร่อยไหม น่ากินอะไรอ่ะ
หน้าเริ่มใหญ่ขึ้นเลย
รถตอนเย็น
วิกกี้
คุกกี้อร่อยไหม
รถที่หลายงวดมันก็
อร่อยทำไง
แม่บีมัดผมให้แล้ว
มีคนไปขายแม่เขารดน้ำ
แม่ ทำไมไม่บอก
<laughs> เอ๊ะเอ๊ะ หนูมันไปขาย
พ่อแจ๊กมาหาได้เลย
แม่จ๋าทำไมไม่ แม่จ๋าทำไมแม่บอกให้
สับให้แล้ว